ในโอกาสที่พี่ติ๊กนะคะได้เข้ามาเยี่ยมที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้รวมทั้งได้มีโอกาสมาเยี่ยมที่ศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมเกษตรล้านนานะคะอยากจะถามความรู้สึกของพี่ติ๊กว่ารู้สึกยังไงบ้างในการที่ได้มามหาวิทยาลัยแม่โจ้แล้วก็ที่ศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมเกษตรล้านนาแห่งนี้ค่ะ
ครับผมเองเนี่ยได้ยินชื่อของมหาวิทยาลัยแม่โจ้มานานหลายปีแล้วทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่ามีความภาคภูมิใจมากเพราะว่ามหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำนะฮะของประเทศเลยทีเดียวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเกษตรกรรม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แค่เฉพาะในประเทศนะครับในภูมิภาคเอเชีย หรือว่าในระดับโลกเนี่ยทุกคนก็ให้ น้ำหนักแล้วก็ให้ความเห็น แล้วก็เชื่อมั่นในความเป็นแม่โจ้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความเป็น unity ความรักความสามัคคีนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้น
ค่ะ
อย่างเรื่องของความรักความสามัคคีแล้วเนี่ย เรื่องของการคิดค้นนวัตกรรมอะไรใหม่ๆเนี่ยผมรู้สึกภาคภูมิใจทุกครั้ง
ค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยได้มีการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆไม่ว่าทางด้านเรื่องของเกษตรกรรมนะเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็แนวความคิดใหม่ๆ
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่ เป็นเพียงแค่ประโยชน์เฉพาะในประเทศเท่านั้น แต่ว่าเป็นประโยชน์สำหรับมวลมนุษยชาติด้วยนะครับภาคภูมิใจมากๆครับ
ค่ะ
แล้วก็ทุกครั้งที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะรู้ได้ทันทีว่ามีความใส่ใจมีการให้ น้ำหนักแล้วก็ให้ความ เรื่องของ การเรียนรู้อย่างเขาเรียกว่าเอาใจใส่อย่างมากเลยทีเดียว แล้วก็มีหลาย ๆ เรื่องที่ผมเห็นแล้วรู้สึกว่า โอ้ นี่แหละสมและที่เป็นมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่เขาบอกว่างานหนักไม่เคยฆ่าคนครับ
ค่ะ
คือผมได้เข้ามาที่ในมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ก็ได้เห็นบางสิ่งบางอย่างนะครับ ผมรู้สึกประทับใจมาก เพราะว่าเห็นเขียนคำว่าแม่โจ้ Go Green
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าโดนใจมากเลย
ค่ะ
ผมก็ต้องขอชื่นชมสำหรับวิสัยทัศน์ของท่านอธิการบดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คณาจารย์ทุกท่านนะครับที่ได้เล็งเห็นความสำคัญ ผมคิดว่าไม่ใช่เป็นประโยชน์เฉพาะมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับจะเป็นประโยชน์สำหรับประเทศชาติด้วยและสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการวิจัย
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของผลผลิตต่างๆ ที่มีประโยชน์และก็มีชื่อเสียงนะครับ อันที่สองก็เป็นเรื่องของเครือข่ายของหลาย ๆ คนชุมชนที่อยู่รอบๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นตัวอย่างอันดี
ค่ะ
ที่สามารถที่จะพวกเรามองเห็นได้อย่างเป็นรูปธรรม
ค่ะ
อันที่ 3 ก็คือเรื่องของศิษย์เก่านะครับแล้วก็เครือข่ายโอ้โหอันนี้ผมต้องยอมรับนะครับว่า
ค่ะ
80 ปีที่จะเวียนมาถึง
ค่ะ
ในสิ้นปีนี้นะครับ
ใช่
ก็น่าจะเป็น 80 ปีที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เต็มประสิทธิภาพมากๆ เพราะว่าผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าความรักความสามัคคีความเป็น
ค่ะ
unity ความเป็นหนึ่งเดียวของศิษย์เก่าแม่โจ้เนี่ยจะมีพลังแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีความรักที่จะช่วยกันผลักดันเสริมสร้างให้แม่โจ้เนี่ยเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยชั้นยอด แล้วก็เป็นแม่โจ้ Go Green ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และก็ได้ ประสิทธิผลเต็มที่เลยนะครับ ในฐานะที่ติ๊กชีโร่เป็นส่วนหนึ่งใน หลาย ๆ แง่มุมนะครับ
ค่ะ
ก็ยินดีที่จะ แวะเวียนมาแล้วก็ร่วมกันผลักดัน แล้วก็ร่วมกัน PR ประชาสัมพันธ์ในสิ่งดี ๆ ที่จะเกิดขึ้นนะ ผมต้องขอบอกไว้เลยว่า วันนี้ ภาคภูมิใจมากที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
นะท่านผู้ช่วย อธิการบดีนะครับแล้วก็
ค่ะ
อาจารย์ทุกท่านผมก็ขอบอกตรงนี้เลยครับว่าภาคภูมิใจมากๆ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ